อาทิตย์ปิดฝาไปครับเปิดครับโอ้ยพี่น้อง โอ้ยหอมว่ะ
กินปะ
ต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อนน้ำเหลืองห้อยๆครับ
พักพักผมเก็บพักก่อนนะ
ได้ก้อยครับไอ้คนขายลาบขายก้อยเนาะมีก้อยนี่ ตำถั่ว อย่างนี้ผม นะครับนะครับนะครับ อุ้ย ต้มไก่บ้านครับ ไก่บ้านบ้านใส่ใบมะขามอ่อน อันนี้สูตรเชฟโอ๊ตนะเชฟโอ๊ตบินบิน หาโชว์นะโชว์นะ
ครับผม
โอ้ครับวันนี้นำเสนอเมนูยังไง
สูบต้มไก่บ้านครับ
วันนี้วันหยุด วันหยุดเนาะวันหยุดมาหาไทรายครับ
ไม่แล้วครับไม่แล้วครับ
ไม่แล้ว เมนูจากเชฟโอ๊ต
ต้มไก่บ้านครับ
เชฟโอ๊ตมีดบินไม่ได้ยังไก่บ้านเนาะ
ไก่บ้านครับ
ไก่บ้าน
ต้มส้มใบมะขามครับ
ต้มส้มใบมะขามอันดับแรกเขาตั้งหม้อให้เดือดเนาะ
ใบมะขามใส่หน่อยใบมะขาม
น้ำหน่อยว่าใช่ไหมวะ
หมดใส่นี่ก่อนเราเรียกเขา
วันนี้เขาใส่ยังไงเนี่ย
ไก่สุก
ข่าตะไคร้ ใบมะกรูดบ่
ครับผม
ไอ้มะเขือเทศเนาะมะเขือเทศหอมแล้วก็ใบมะขาม อันนี้สูตรเชฟโอ๊ตนะครับ
ใส่ไก่ครับเอาไก่ลงไปคั่วนะครับ
น้ำเดือดนะไก่ลงมาเลย
สุกไก่สุกว่าถ้ายังต้มน้ำเพิ่มน้ำไหม
เป็นว่าสูตรแท้บ่เนี่ย
เออ
สูตรแท้บ่เนี่ย โอ้ต้องใส่น้ำน้อยกว่าครับสูตรเชฟโอ๊ตนะลองทำดู
ไฟหัวแห้งครับใหญ่เตาเด้อ ใหญ่ใส่หัวแห้ง
เตาเตาพอคู่เอ้า เตาพอคู่ครับ ต้องใช้ไฟเดือดไฟแรงครับ
บ่แห้งบ่แห้งบ่
สูตรเพิ่นสูตรน้ำหน่อยเด้อครับว่าต้องเอาน้ำหน่อยๆ
บ่ให้มันสุกก่อนเออ
โอ้สูตรผู้ไทยบ่ ไอ้ปรุงใส่ยังไงเนี่ยเครื่องปรุงเนี่ย
ใส่เกลือ
เกลือ
ก่อนอันดับแรก
ใส่เกลือแล้ววะ ต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อนครับผมสูตรเชฟโอ๊ตมีดบินเอาเกลือครับผมเกลือ เพิ่มความนัว สูตรใส่ปะ
เดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่
อ๋อทีหลังวะสูตรทีหลัง
เดี๋ยวไก่ถึงว่าเองครับ
สูตรเชฟโอ๊ตนะครับ
มันเดือดอย่างเดือด
สูตรนี้ใส่น้ำหน่อยเนี่ย
พูดเดือดเลย
เออใจเย็น นี่ละ นี่ค่อยเดือดหรอมันเดือดแล้วแล้ว
น้ำใหญ่ใหญ่ก่อน
แบบใส่เกลือ เนี่ยอะไรแต่ว่าไทยสามเถา
อ๋ออันนี้มันมีหลายเลเวลด้วย
ใบมะกรูด
เออไก่บ้านสูตร สูตรเสริมนี่นะครับ
ว่าแต่ซื้อแล้ว
ครับเก็บใบมะขามได้ไหมใบมะขาม
นี่ครับผม ต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อนครับนี่เก็บสดๆจากต้นเลยครับโอ้มา
นี่มาถ่ายมาถ่าย
ไม่มีมะขามเปียกเหรอ ถ้ามีมันก็อร่อยดิ
ไอใบมะขามมันจะนัวกว่าพี่ฟิล์ม ครับใบมะขามอ่อนครับโอ้ย
ปลูกเองกินเองครับ
ให้ฝนตก
มีคนมาครับมีคนมาเลยมั้งเนี่ย
ฝนตกใหม่ๆนี่
มีคนมา
แตกโป่งยอดโป่งยอดดี
หมากนังอ่อนครับหมากนังอ่อนเนี่ยเอาปะ
มากินกับเจียวแห้งตำเนาะตำใส่กระปูหน่อยเนาะ
ว้ายมีอยู่
เชฟโอ๊ตมีดบินครับ วันหยุดเกิดเขามาให้หาไส้ครับเมนูมาจัดเมนูเรื่อยๆมื้อนี้ไอ้ได้ไก่บ้านมาไก่บ้าน
ต้มใบมะขามอ่อน
ต้มใบมะขามอ่อน
สูตรบ้านเฮาครับ
สูตร ผู้ไทยกับกาฬสินธุ์บ่
ใช่ครับ
ไม่สูตรบ่สูตรมึงเองบ่ สูตรใครก็สูตรใครครับผม
สูตรเมืองน้ำดำ
ใบมะขามอ่อนครับสดๆจากต้นนู่นนะโอ้แตกฝนตกน้ำปงยอดดีเนาะ
พอยัง
พอแล้วใส่
ไม่สู้หอมหอมหอมเลย
โอ้ ยคุณนะ
หอมเลย
โอ้ไก่บ้านเหลืองห้อยครับ สุดยอดสุดยอด เออหอมว่ะสูตรมันจะหอมครับ
สูตรใบมะขามครับ
แค่ขัวใส่สมุนไพรไว้เนาะ เจอน้ำที่หลังบ่
ใส่ใบมันวะ
โอ้
ใส่ใต้บ่ใส่บ่
บ่อีเล่นเมา ผู้เฒ่าสิเมา
โอ้สูตรนี่
โอ้เหลืองห้อยพี่น้อง
มีก้อยครับมีก้อยเนี่ยมันก็ที่หลายอย่าง ได้เวลาครับได้เข้ามาเมืองนะ
อะไรอย่างที่เราปิดฝาไว้เนาะจากที่ปิดฝาไว้ครับเปิดครับโอ้ยพี่น้อง โอ้ยหอมว่ะ
กินบ่
ซิมเลยซิมเลยประกาศซิมเลยปรุงแล้วปรุงแล้วป่ะ
เดี๋ยว
อย่างนี้เขาใส่แต่เกลือเนาะเกลืออย่างเดียว โอ้ครับเดือดไฟแรงครับไฟแรง
ยังไม่เปรี้ยวเลย
ไอ้เนื้อไก่บ้านไม่สีแซ่บกว่าเนื้อตลาดเนาะเนื้อมันสีแน่นๆหอม ยังเมื่อกี้เนี่ยยังไงบอกได้ไหม
เกลือครับเกลืออะไรเกลือครับ
เอาเกลือ น้ำปลา
น้ำปลีน้ำปลี น้ำปลา
อันนี้มุกเลยเนี่ย
เอาเปรี้ยวได้บ่ได้แบบไหน
เอานุ่มเอาพอดีพอดีนุ่มๆเลย สุรสใส่หรือเปล่าสุรส
เดี๋ยว ครับ
มาซิมอยู่ นะ เร็วเลย อำลำบ่
อืม
นัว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 โอ้สุดยอดครับ ไอ้มีใบมะขามอ่อนมีไก่บ้านลองบ้างเด้อสูตรนี้
เดี๋ยวถ้าเลยค่อยต้มเลยครับที่ว่า ผมกล่องที่มัน จะจางหนึ่งอยู่
เออ อุ้ย เดี๋ยวตะกล้องซิมเด้อฟังเสียงฟังเสียงเด้อ
จางบ่ จางบ่
พอดีแล้ว
ตัวดีบ่เห็นบ่
พอดีแล้วพอดีแล้วนู่นแล้ว เมื่อแล้วแล้ว เอามาแถม
น้ำถือว่าน้ำไม่น้ำมาพ่อเนี่ย
เขาซิมเลยนะครับ เติมน้ำเนาะ
มีคาไม่คามา เดี๋ยวตัดหยอดคามัน
เติมบนใส่ไหมบนใส่บนใส่พอแล้ว เติมน้ำไป
บ่ใช่คาบ่
รอเดือดโอ้ครับวันนี้ ของฝากครับไก่บ้านมาฝากไอ้ฝากไส้ครับมาหา ต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อนน้ำเหลืองห้อยๆครับ
ว่ามี
พักผมเก็บพักก่อนนะ
ได้ก้อยครับไอ้คนขายลาบขายก้อยเนาะมีก้อยนี่ ตำถั่ว มกหม้อ
ไกลบ่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ซ้อนหยอดได้ยัง
อ้าวพี่พีไม่กินข้าว
ไทยน้ำหนอนด้วย
หนูไม่กินเหรอ
โอ้
รีวิว
โอ้ตักซิมดู เออก็ได้ก็ได้ ปอนเมียก็ได้ปอนเมีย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 
โอ้ยไงนะครับเด้อ โอ้โห
โอ้ยยังวะนี่
ขึ้นมันครับเนี่ย
ไว้มันสิมึนเนี่ยกินไตมันนะสิมึนเนี่ย
มาผมหัวอยู่หัวมัน
สิมึนนี่มึงอะ
ใช่ผมนะใช่ผมนะ
โอ้อยากได้ผม ไปนะครับไปนะครับไปนะครับ
อืม
โอ้ย ต้มไก่บ้านครับไก่บ้านบ้านใส่ใบมะขามอ่อนอันนี้สูตรเชฟโอ๊ตนะเชฟโอ๊ตมีดบินครับ เราเฮ็ดกับข้าวแซ่บอยู่นี่ครับขี้เราเชฟกับข้าวแซ่บเขาว่า พอครัวพอครัว ใครสนใจติดตามเบิ่งสูตรกับข้าวเพิ่นกับเบิ่งเลยเด้อ YouTube ช่องไอ้โอ๊ตเชฟโอ๊ตมีดบิน โอ้ครับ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  นี่ครับน้องฟิล์มน้องฟิล์มสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับนี่น้องฟิล์มครับ อันนี้อนาคตยูทูบเบอร์คนต่อไปครับ ชื่อช่องอะไรนะ ดงไร่
ดงไร่ซิตี้
ดงไร่ซิตี้ครับ ไร่ซิตี้ครับ หาอยู่หากินบ่
ครับ
ตามภาษาอีสานบ้านเฮา
บ้านนา
อีสานบ้านเฮาอยู่ติดเขื่อนลำปาวดงไร่ซิตี้ ฟิล์มมาโชว์ โอ้โหข้างบนข้ามเขาครับพี่น้อง โอ
อร่อย้
ยแซ่บวะ
ครับ
ยกโปยกโปนะโอ้ แซ่บบ่แซ่บบ่หุ่นเอาโลด